นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ฟิลิปเห็นเจ๊อีวาสนุกสนานและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่แกได้หัวเราะอย่างมีความสุขเพราะพี่เดลมันแกพาหัวเราะกันทั้งคืนฮะ พี่ฟิลิปยังขายภาพของพี่เดลให้กับเพื่อนเศรษฐีด้วยอีกต่างหาก ทำคน ทำที่ห้องได้แต่มันเป็นภาพที่ลึกซึ้งมากคุณค่าก็แล้วแต่คนจะมองอ๋อพี่ฟิลิปขายเก่งแต่ไม่ได้ขายถูกๆนะคะขายได้ตั้ง50,000 ดอลแต่พี่เดลเนี่ยยังไม่รู้และในคืนนี้เองสาวทางจดหมายก็โทรกลับมาหานะคะเกพี่ฟิลิปก็ตกลงแต่ก็ค่อนข้างกังวลค่ะแกกลัวสาวจะรับไม่ได้ที่จะพิการแต่พี่เดลบอกว่าไม่ต้องกังวลและเกณฑ์ดำพิการให้พี่ฟิลิปทั้งคู่จะพากันมารอสาวที่ร้านอาหารระหว่างรอพี่ฟิลิปก็เอา
7คนแล้วครับมา7แล้วมา7แล้วนะครับ
นาทีนี่มันบ้าไปแล้วโคตรนี่ที่จริงพี่เดลเนี่ยจะว่าใช่เป็นอาชีพและธุรกิจมันคงไม่พี่ฟิลิปรีบมาไหมฮะนี่ไม่ใช่ธุรกิจแค่เงินทุนไว้ทำธุรกิจต่างหากก่อนพี่เดลจะเพ้อไปมากกว่านี้สาวที่นัดไว้ก็มาถึงพอดีจะขออยู่กับพี่ฟิลิปตามลำพังและเมื่อเปิดใจคุยกันไปสักพักนะสิ่งที่พี่ฟิลิปกลัวก็เกิดขึ้นค่ะสาวเนี่ยพอจะรู้ว่าพี่ฟิลิปนักบอลเห็นก็ตามข่าวอยู่บ้างแต่ก็ไม่คิดมันจะเป็นหนัก ถึงขนาดนี้เธอไม่พร้อมจะต้องมานั่งป้อนข้าวหรือดูแลตลอดเวลาขนาดนั้นสุดท้ายเลยปฏิเสธกันไปพี่ฟิลิปเสียศูนย์เลยค่ะก่อนมาก็ ลูกหาคนตกใจกันทั้งร้านไม่เป็นไรครับป้าผมไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นพี่ฟิลิปหลังบ้านมีความรู้สึกผิดหวังสุดท้ายเนี่ยเธอก็โทษว่าเป็นความผิดของพี่เดลและไล่พี่เดลออกหลังจากที่ออกจากงานพี่เดลก็เอาเงินที่ได้มาซื้อบ้านใหม่ให้ลูกเมียหลายเดือนผ่านไป เดลก็เริ่มทำธุรกิจผลิตรถไฟฟ้าและพี่ฟิลิปก็ชีวิตแค่ ออกหมดและก็ทำดีกว่าจนเจนก็เลยพามาบ้านและต้องมาตามให้พี่เดลกลับไปช่วยพี่เดลกลับมาหาพี่ฟิลิปที่นอนเฝ้ามือหมดอะไรตายจากอุบัติเหตุเฮ้ยมีตัวอะไรเกาะบนหน้านายเต็มเลยแต่พอเดินเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเอาไม่ใช่ข้างหน้าเจอหน้าก็มีเล่นมุกใส่แกเสียพี่เดลพาพี่ฟิลิปออกไปนั่งรถเล่นและพี่เดลก็ทิ้งปาไปจนโดนไล่จับที่แกไปแกคุณตำรวจกำลังจะพาเพื่อนพิการในโรงพยาบาลเขาเป็นโรคชักในเชือกกับอันที่โดนอีกกำลังชักน้ำลายฟูมปากเลยถ้าเขาเป็นอะไรไปพวกคุณแย่แน่ซึ่งพี่ฟิลิปก็นั่งทำตาลอยน้ำลายฟูมปากคุณตำรวจเห็นท่าไม่ดีเลยเปิดตัวให้พี่แกงานการแสดงสุดเจ๋งของพวกพี่เดลเนียนมากที่พี่โนเขาไปลองแสดงในโต๊ะปากให้คนเป็นลมชัก พอรอดจากตำรวจมาได้พี่เดลก็ขับรถพาพี่ฟิลิปมาเล่นพาราไดซ์ที่ทำให้พี่ฟิลิปได้บินอย่างอิสระและมีความสุขอีกครั้งเสร็จพี่เดลก็มาโกนหนวดให้พี่ฟิลิปดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอยากได้ตรงไหนพี่เดลจัด ไม่ว่าจะตรงด้าน โอ้ตรงตัวโบตรงกับตรงชาลีแชปลินได้หมดและฉลองมีหัวจะดีกว่าทั้งคู่เลยหัวเราะด้วยกันอีกครั้งนี่แหละเพื่อนที่รู้ใจกันที่สุดและคนรู้ใจอีกค ที่ฟิลิปขาดไม่ได้ก็คือเบลอีวานพี่เบลเนี่ยนะที่อีวานได้เจอฟิลิปอีกครั้งและครั้งนี้ก็คงอยู่ข้างๆกันตลอดไปเพราะลึกๆแล้วเนี่ยอีวานคือผู้หญิงที่รับทุกอย่างในตัวพี่ฟิลิปได้ผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่พร้อมจะเดินเคียงข้างพี่ฟิลิป คนต่างไม่รู้ตัวสุดๆเนี่ยคือพี่ เบลของเราเนี่ยค่ะแล้วหนังก็จบลงที่เราเนี่ยเป็นในคำชอบหนังเรื่องที่อัพใจเป็นหนังดีที่เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของสองคนที่ต้นทุนชีวิตต่างกันแต่พวกเขาก็เข้ากันได้อย่างลงตัวความสุขเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เงินอย่างเดียวเรื่องนี้พี่เจฟอีกครั้งก็แสดงได้ตลกและเนื้อเรื่องก็มีแง่คิดดีๆให้ได้เรียนรู้อีกด้วยใครชอบลองไปหาเรื่องเรียนดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องที่ปั่นจักรยานโดยหนังเรื่องนี้ชื่อว่า Untouchable ด้วยใจของฟิสิกส์ครับหนังเรื่องนี้เป็นหนัง นะครับว่าด้วยเรื่องราวของมิตรภาพของชายสองคนที่มีความต่างกันอย่างขั้ว ต่างวัยต่างสีผิวต่างฐานะผู้ชายคนหนึ่งคือมหาเศรษฐีได้ส่วนอีกคนหนึ่งคือชายผิวสีสลัม
เข้ามา10 คนแล้วน่าจะเริ่มเลยนะครับเนี่ยหรือไงหรือรอเพื่อน หรือจะเริ่มเลย เริ่มเลยไหมครับ
จากนั้นก็ได้มีตำรวจขับรถตามพวกเขามาครับชายผิวสีเนี่ยได้พูดกับชายผิวขาวว่าพนันกัน100 ยูโรไหมล่ะว่าผมอ่ะหนีรอดชายผิวขาวเนี่ยก็ได้ตอบตกลงนะครับจากนั้นชายผิวสีก็ได้เหยียบคันเร่งเพื่อหนีตำรวจและพอขับมาได้สักพักตำรวจก็เลิกตามนะครับชายผิวสีเนี่ยก็ได้พูดออกมาอย่างดีใจไงล่ะผมชนะแต่ก็ดีใจได้แป๊บเดียวนะครับตำรวจเนี่ยก็มาดักหน้าทั้งคู่ไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นชายผิวสีเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับเขาเนี่ยได้ท้าพนันต่อโดยบอกว่า200 ยูโรคอยดูสิเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้คนคุ้มกันจากนั้นตำรวจเนี่ยก็ได้บอกให้ทั้งคู่ลงมาจากรถนะครับชายผิวสีเนี่ยได้ลงมาก่อนแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้รวบตัวเขาไว้และตำรวจอีกคนก็ได้ไปบอกให้ชายผิวขาวลงมาจากรถนะครับชายผิวสีเนี่ยก็บอกตำรวจว่าเขาลงมาไม่ได้เขาเป็นคนพิการไม่เชื่อก็ดูที่ป้ายทะเบียนสิเป็นป้ายรถของคนพิการและท้ายรถเนี่ยก็มีรถเข็นอยู่ด้วยนะพอตำรวจเปิดดูมันก็มีรถวีลแชร์จริงๆนะครับจากนั้นชายผิวสีเนี่ยก็ได้บอกกับตำรวจอีกว่า ที่ผมขับซิ่งเนี่ยก็เพื่อที่จะรีบพาเขาไปโรงพยาบาลเขามีอาการชักเขาขยับตัวไม่ได้และผมเนี่ยเป็นคนดูแลเขาจากนั้นตำรวจก็ได้เปิดประตูรถออกมานะครับแล้วก็ได้เห็นชายผิวขาวนอนชักน้ำลายฟูมปากอยู่ในรถครับตำรวจเนี่ยมันก็ลังเลอยู่พักนึงโดยมีชายผิวสีเนี่ยพูดบิ้วอยู่ใกล้ๆนะครับคุณจะจับผมเลยก็ได้นะแต่คุณต้องโทรไปบอกลูกของเขาว่าพวกคุณน่ะฆ่าพ่อเขาเอาเลยคิดนานๆเลยไม่ต้องรีบก็ได้จากนั้นตำรวจเนี่ยก็ได้ให้ชายผิวสีกลับไปที่รถนะครับพร้อมกับบอกลูกน้องว่าพวกเราอาจจะคุ้มกันพวกเขาไปจนถึงโรงพยาบาลนะแต่พอตำรวจกลับไปที่รถนะครับชายผิวสีเนี่ยก็ได้พูดว่าโอ้โหนี่ทำได้ยังไงเนี่ยเล่นเสนียนเลยผมเนี่ยชนะพนัน200 ยูโรนะเช็ดน้ำลายชายผิวขาวนะครับแต่ชายผิวขาวเนี่ยก็ได้บอกว่าที่ชนะเพราะกูเป็นผู้ช่วยต่างหากนะเว้ย
เริ่มเลยนะครับอันนี้เลทมาสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ต่อไปเนี่ย กันให้
เริ่มพอ 14 คนแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอนะครับ
ตำรวจ ที่เข็นเปลมารับอย่างเสร็จสรรพเลยนะครับและพอตำรวจจากไปชายผิวสีเนี่ยก็ได้จุดบุหรี่ขึ้นมาสูบก็ได้แบ่งให้ชายผิวขาวสูบด้วยชายผิวขาวเนี่ยถามว่าแล้วพวกเราจะเอายังไงต่อชายผิวสีเนี่ยก็ได้บอกว่าเอาหน้าให้เป็นหน้าที่ของผมเองจากนั้นทั้งคู่ก็ขับรถออกมาจากโรงพยาบาลโดยมีบุรุษพยาบาลกำลังเข็นเปลออกมารับนะครับจากนั้นภาพก็ได้ตัดย้อนมาในวันที่ทั้งคู่ได้เจอกันวันแรกนะครับชายผิวขาวหรือฟิลิปเขาเป็นเศรษฐีที่เป็นอัมพาตทั้งตัวเลยนะครับตั้งแต่คอลงมาและวันนี้เขาก็ได้เปิดรับสมัครคนเข้ามาดูแลนะครับฟิลิปและมาการีผู้ช่วยของเขาเขาก็ได้ทำการสัมภาษณ์ผู้คนที่มาสัมภาษณ์กันมากมายนะครับแต่ฟิลิปเนี่ยก็ไม่สนใจสักทีและการมาสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ก็มีคนผิวสีและจอห์น ได้มาสมัครด้วยนะครับและเขาเนี่ยมีชื่อว่าเดริสการสัมภาษณ์งาน ช้านะครับเวลากำลัง เดริสเนี่ยต้องไปครับ เข้าไปในห้องสัมภาษณ์ก่อนพอเข้ามาเขาก็เอาเอกสารมาไว้ที่โต๊ะพร้อมกับพูดว่าเซ็นเอกสารให้ผมหน่อยสิ นะครับแล้วก็ได้ถามเดริสว่านายเอาลายเซ็นไปทำอะไรเดริสบอกว่าเขาต้องการลายเซ็นเพื่อที่จะยืนยันว่าเนี่ยได้มาสมัครงานแล้วตอนนี้เดริสก็ สองที่แล้วนะครับขาดอีกที่เดียวเขาก็จะสามารถเอาเอกสารนี้
เห็นหน้าจอไหมครับ ตอบด้วยนะครับ
เห็นครับ
จอไหมครับโอ เคนะได้เริ่มเลยนะครับเมื่อกี้เห็น14
เห็นครับเห็นครับ
15คนแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนาะดูผลตอบสนองนะครับของมันเนาะที่เป็นกราฟนี่นะครับ นะครับ ที่มันเป็นกราฟขึ้นมานะครับเนาะ คือ นี้ก็มีอะไรครับมี T อะไรครับ peak ใช่ไหม T ครึ่งหนึ่งของมันอะไรก็สลับกันไปเนาะแล้วก็ I overshoot ใช่ไหมครับ หลาย หลายตัวเนาะเมื่อกี้6 7ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาหาพวกนี้โอเคนะครับวันนี้เราจะมาหา ค่าพวกนี้โดยจะดูจากตัวอย่างเนี่ยครับเนาะ นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นข้อสอบ1ข้อนะครับวันนี้เนาะนะครับ เอาดูตัวอย่าง 3.1 ก็แล้วกันนะครับนะครับ ก็นะครับ มี block diagram เนาะเป็น block diagram นะครับ block diagram เนาะนะครับ block diagram เป็นของโรงไฟฟ้านะครับพลังงานแสงอาทิตย์เนาะพูดง่ายทุกวันนี้เป็นโซลาร์เซลล์หมดแล้วเนาะนะครับ ที่จะควบคุมตำแหน่งของกระจกนะครับที่ต้องการเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับมันจะหมุนไปตามดวงอาทิตย์นะครับจะหมุนไปตาม ดวงอาทิตย์นะครับ เพื่อให้สะท้อนแสงนะครับจากดวงอาทิตย์ไปยังหม้อต้มโอเคเนาะมีหม้อต้มของมันอยู่สะท้อนไปมันก็ส่งความคิดไปทั้งหม้อต้มส่องไปเลยนะครับไปที่หม้อต้มไปที่หม้อต้มนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจากรูปเนาะนะครับเขาให้คุณคำนวณหานะครับ ค่าความถี่ธรรมชาติคืออะไรครับ โอเมก้า n โอเคเนาะอัตราส่วนความหน่วงคือค่าอะไรครับ คือค่าไซเนาะค่าไซค่าไซแล้วมีค่าความถี่ธรรมชาติของระบบที่มีตัวหน่วงหรือว่าค่าความถี่ที่ดีไซน์ไว้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่า overshoot นะครับเปอร์เซ็นต์ค่า overshoot เนาะนะครับ MP เปอร์เซ็นต์ MP นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเวลาเข้าสู่สมดุล T setting นะครับอันนี้คิดที่ 5% นะครับผมคิดที่ 5% เนาะ 5% 5% จะใช้อะไรครับ5ส่วนซิกมาเนาะ นะครับ5ส่วนซิกมาโอ้ไม่ใช่ดิ3หรือเท่าไหร่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปไล่ดูเอานะครับ อันที่ตัวสุดท้ายเมื่อกี้เนาะ ตอนที่เราจะเข้าครับมันมีกรณีที่ 2% กับ 5% 2% คิดที่4หารด้วย ไซโอเมก้า n ส่วนคิดที่ 5% คือ3เนาะ3ส่วนด้วย โอเมก้าไซโอเมก้า n นะครับเนาะ ครับ เอาไปดู block diagram เขามีให้นะครับเนาะ block diagram เขามีให้นะครับ block diagram มีให้เดี๋ยวเป็นงี้นะครับ block diagram เนาะ อันนี้เหมือนเป็นตัว G ใช่ไหมครับ G เนาะ GS ค่า S มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นคุณต้องเขียนอะไรครับ ก็เขียน C CS ส่วน R เนาะนะครับอัตราส่วนความหน่วงไม่ใช่ transfer function ของระบบเนาะครับมันก็จะเป็นตัว G ข้างบนก็คือ25ใช่ไหมครับ25ผมบอกแล้วว่าถ้าตัว H มันมีค่าเป็น1เนาะไม่มีบล็อกนะครับนี่มันจะเป็น1เพราะให้คุณเอา25มาบวกอยู่ข้างล่างเลยโอเคไหมครับคุณก็ได้25นะครับ หารด้วย S กำลัง2บวกอะไรครับ บวกอะไร 25 s โอเคเนาะเอา s เข้ามาคูณแล้วก็บวกด้วย25โอเคนะครับบวกเข้าด้วย25จากนั้นคุณให้คุณไป อะไรครับ เปรียบเทียบกับสมการมาตรฐานโอเคเนาะครับเปรียบเทียบกับสมการมาตรฐานนะครับก็คือ โอเมก้า n กำลังสองหารด้วยอะไรครับ หารด้วย s กำลังสองบวกอะไรครับ2ไซโอเมก้า n s บวกด้วย โอเมก้า n กำลังสองโอเคนะครับคุณเปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบกันโอเคนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันเนาะ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันคุณก็เห็นว่าได้อะไรครับได้ค่าโอเมก้าครับเท่าไหร่ครับ โอเมก้าของคุณได้เท่าไหร่ครับ ได้โอเมก้า n เท่ากับ25โอเคไหมครับ ได้กับ25เพราะฉะนั้นโอเมก้าเฉยๆก็เท่ากับอะไรครับ root 25ก็เท่ากับอะไรครับ5เรเดียนเนาะเรเดียนต่อ sec โอเคนะครับต่อ sec โอเคไหมครับหาได้แล้วหนึ่งตัวโอเคไหมคือค่าความถี่ธรรมชาติ ง่ายไหมครับ ง่ายไหม หากันง่ายๆอย่างนี้เนาะ นะครับหากันง่ายๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นเมื่อได้ค่าโอเมก้า n เสร็จแล้วคุณก็ไปหาดูอะไรครับ ค่าโอเมก้า d แต่ก่อนหาโอเมก้า d คุณต้องรู้ค่า อัตราส่วนความหน่วงเนาะค่าไซก่อนคุณก็เปรียบเทียบเทอมนี้นะครับนี่ของมันเนาะ กับอะไรครับมี25มันมี s ตึงตัวนี่ก็21ตัวเพราะฉะนั้นค่าอะไรครับ2ไซโอเมก้า n เท่ากับ25โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น ค่าไซก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ25โอ้ไม่ใช่25ดิ25นะครับ25หารด้วยอะไรครับ หารด้วย2คูณด้วยโอเมก้าก็คือ2คูณด้วยโอเมก้าโอเมก้าคืออะไรครับ โอเมก้าคืออะไร โอเมก้าคือ5โอเคไหมครับก็คือ5นะครับคือ5นะ ทำไมตัวนี้เป็นอะไรครับนี่ อันนี้25อันนี้ก็เป็น25เนาะใช่ไหมตัดกันเหลือเท่าไหร่ครับนี่5 5หารอะไรครับ5หาร2เท่าไหร่ที่ 2.5 เนาะ โอเมก้า n หาร5 5 25 <laughs> ทำไมมันได้ออกมาอย่างนี้ครับทำไมออกมาได้ 0.5 หรือ 2.5 ถ้าเป็นอย่างนี้ได้อะไรครับเนี่ย 5 5 25หรือ5 2เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 2.5 เนาะ ใช่ไหม นะครับ แต่ตัวอย่างทำไมออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ นะจะดูเลย อันนี้5เนาะ นะครับ2โอเมก้า n ทำไมเท่ากับ5แสดงว่าตัวอย่างเมื่อกี้ผิดเลย คุณดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่25นะครับนะ แสดงเป็นอะไรครับเนี่ย ค่าเป็นอะไรครับ เป็น5เนาะนะครับ เพราะตัวนี้เป็น5นะครับแก้ใหม่ด้วยเนาะ ตัวนี้เป็น 5s นะครับไม่ใช่ 25s เนาะ แก้ใหม่ด้วยครับ เพราะในเจ้า2ไซโอเมก้า n เท่ากับ5โอเคเนาะเท่ากับ5นะครับเท่ากับ5เนาะ ในตัวนี้มันเท่ากับ5นะครับเท่ากับ5เนาะ นะครับ โอเคครับ2ไซโอเมก้า n เท่ากับ5 2ไซคือ2คูณด้วยเท่าไหร่ครับ2คูณ5 5ตัด5ก็เหลือ1ส่วน2 1ส่วน2ก็คือ 0.5 เนาะ เพราะฉะนั้น 0.5 ตัวนี้คุณเอาไปใส่ในโอเมก้า d โอเมก้า d คือโอเมก้า n คูณด้วย root 1ลบไซกำลัง2ไซคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ5 root 1ลบอะไรครับ 0.5 กำลัง2กดเครื่องคิดเลขลองกดทีครับได้เท่าไหร่ได้ 1.433 ไหมครับ กดให้เป็นนะครับลองกดให้ดูครับนะครับ1ลบ 0.5 กำลังสอง ได้ 4.33 นะครับเนาะ นะครับได้ 4.33 นะครับเรเดียนต่อ sec เหมือนเดิมนะครับเนาะเรเดียนต่อ sec โอเคไหมครับ
ได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกันเนาะนั้นเขาไปหา TR ช่วงเวลาขาขึ้นจริงๆแล้วเขาถามหาไหมครับจากโจทย์ถามไหมครับ ถ้าคุณไปดูโจทย์ไม่ได้ถามหาเนาะ จริงๆไม่ได้ถามหาไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะครับเนาะถ้าโจทย์ไม่ถามแต่ที่นี้เขาเอามาโชว์ให้คุณเห็นเฉยๆเนาะนะครับ นะครับก็จากสูตรเลยนะครับจากสูตรจำสูตรเลยเนาะพายลบด้วยเบต้าหารด้วยโอเมก้าดีนะครับเนาะโอเมก้าดีนะครับ ซึ่งอันนี้พายก็ 3.14 ส่วนโอเมก้าดีคือ 4.3 แต่ค่า เบต้า ถึงต้องไปหานะเบต้าเท่ากับ arctan โอเมก้าดีหารด้วยซิกมาซิกมาคือพายอะไรครับ ไอ้ไซคูณด้วยโอเมก้า n เนาะ จริงๆแล้วค่าตัวนี้คือตัดกันเลยก็ได้เนาะเพราะว่าโอเมก้าดีเท่าไหร่ครับ โอเมก้าดีคือโอเมก้า n เนาะ root 1ลบไซกำลังสองโอเคไหมครับ หารด้วยค่าไซคูณด้วยโอเมก้า n n ตัด n เนาะ n ตัด n ให้เหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่เอา เอาอะไรเอา root 1ลบ ลบ 0.5 กำลังสองหารด้วยนะครับ หารด้วย 0.5 โอเคไหมแค่นี้แล้วกดเครื่องคิดเลขครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากันไหมครับ1จุดอะไรนะ 1.0 ครับ รูท 1ลบ 0.5 0.5 กำลังสอง ได้ 0.866 เนาะตัวนี้นะครับได้ 0.866 หารด้วย 0.5 นะครับ โอ้ทำไมได้เท่าไหร่ครับ 1.732 ได้ไม่เท่ากันเนาะ แปลกมาก ทำไมไม่เท่ากัน ผมหาตัวนี้ได้นี่ครับได้ 1.732 จริงไหมครับถ้าตัดกันอย่างนี้เนาะหาเลยแค่นี้หรือคุณจะเอาโอเมก้าดี 4.33 เนี่ยมาใส่เลยก็ได้แล้วก็อะไรครับ 0.5 คูณ 5 เลยก็ได้เนาะ นะครับแต่ผมลองทำอย่างนี้นะครับมันได้ 1.732 แต่ทำไมไม่เท่ากัน ผมแปลกใจอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองเคลียร์ดูครับที่หนึ่งเนาะ วงเล็บ 5 รูท 1ลบ 0.5 กำลังสอง หาร เล็บ 0.5 คูณ 5 ก็ได้ 1.732 โอเคไหมครับคุณได้เท่าไหร่ครับ คุณได้ 1.047 เหมือนเขาไหมหรือคุณได้เหมือนผม 1.732 ได้ไงครับ ขอคำตอบนะครับ ทำไมผมได้ 1.732 เนาะผมคูณกันเต็มเลยนะ กับอีกกันหนึ่งเท่า 4.33 หาร 0.5 คูณ 5 ก็ได้ 1.732 อ้าวตกลงคุณได้เลขตัวนี้หรือด้วย 1.732 ครับผม โอ้ มันต้องเอาไป arctan เนาะลืมไป ค่าตัวนี้ต้อง arctan ลืมไปนะครับ arctan 1.732 นะครับ โอ้โอเคโอเค
ได้ 59
นะครับ ผมลืมถอด arctan ในโน้ต มือถือมันถอด arctan ไงครับนี่ใครมีความสามารถเลย โอ้นี่เจอแล้วครับ arctan มันมีเครื่องหมายสลับ
60
มันมีเครื่องหมายสลับกันนี่เอง arctan 1.732 ได้เท่าไหร่ครับ
59.99ครับ
59.99แต่เป็นองศาเนาะโอเคไหม
ใช่
59.99หรือพูดง่ายคือเป็น60ไปแล้วใช่ไหม จริงไหม คือ60องศามีกี่เรเดียน
60
มี60เนาะมีกี่เรเดียนครับ เอาอะไรคูณครับเนี่ย
เอาพายส่วน180ไปคูณครับ
พายส่วน180นะครับ องศาตัดองศาเหลือเรเดียนเนาะนะครับ ก็60นะครับ คูณนะครับ คูณพายตัวไหนเลยทีนี้ โอ้ไม่เหมือนเครื่องคิดเลขเนาะ พายโอเคพายนะครับ หาร180นะครับ ได้1จุดนะครับโอเคเนาะได้ตามเขานี่นะครับ
ได้ตามครับได้ตาม
1.0478 ครับผม ว่า ยังไงครับ ฮัลโหล 1.047 นะครับเนาะ